สวัสดีครับ กระผมนายอดิศักดิ์ อุดมทรัพย์ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสาม ปี ประกอบอาชีพพนักงานรัฐวิสาหกิจ เป็นนักเรียนในหลักสูตรวิทันตสาสมาธิออนไลน์ สาขาที่ สองร้อยเจ็ดสิบ รุ่นที่ สี่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ กระผมเป็นตัวแทนกลุ่ม หก ในการแสดงความรู้สึกของการเรียนที่ผ่านมาสำหรับเทอมหนึ่งนี้ครับ การที่ผมมีโอกาสได้เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ ทราบข่าวมาจากเพื่อนร่วมงานคุณวินัยสุขภาวนิชเป็นผู้แนะนำมาครับ ซึ่งท่านเคยได้ผ่านการเรียนในหลักสูตรนี้มาแล้ว ก่อนลงสมัครเรียน ตัวกับผมนั้นยังมีความกังวลลังเลในใจอยู่เรื่องของเวลาครับ หลังจากที่ได้เรียนมาในระยะหนึ่ง ได้ฟังคำบรรยายคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติในการถ่ายทอดของพระอาจารย์หลวงพ่อ ความเป็นกันเองกับลูกศิษย์นักเรียนนักศึกษาทำให้ตัวกับผมเองเกิดความซาบซึ้ง เกิดจิตศรัทธา และพร้อมที่จะตั้งใจเรียน ตั้งใจปฏิบัติ ตามหัวข้อต่างๆ ในแต่ละวันของทุกๆวันครับ มีช่วงที่ชอบเป็นพิเศษช่วงหนึ่งคือช่วงที่พระอาจารย์หลวงพ่อท่านเล่าประวัติ คือช่วงนั้นตัวกับผมเองจะนึกคล้อยตาม นึกเห็นภาพในอดีต ที่ไม่เคยได้สัมผัส ที่ไม่เคยได้เห็นในในยุคนั้นทำให้เกิดความปิติขึ้นในในขณะหนึ่งครับ และช่วงที่มีประโยชน์สำหรับตัวกับผมเองคือช่วงที่ถามตอบ เพราะคำถามจากนักศึกษาหลายๆท่าน เข้ากับตัวตัวเราได้หลายหลายหัวข้อครับผม และก็ได้นำคำตอบจากที่พระอาจารย์ท่านเมตตาตอบมานำมาฝึกปฏิบัติแก้ไข เพื่อให้เกิดสมาธิเกิดพลังจิตตามที่ควรเป็นครับ ความประทับใจในการเรียน รูปแบบออนไลน์ ที่พระจัดที่พระอาจารย์ได้จัดทำขึ้นนี้ รู้สึกถึงความ เป็นอิสระในการเรียน ความง่ายต่อการเข้าห้องเรียน ความสะดวกในเรื่องของเวลา ตัวเราเองสามารถยืดหยุ่นได้ตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันครับ อีกทั้งยังมีคุณครูพี่เลี้ยง คอยเตือน คอยแนะนำคอยให้คำปรึกษา ผลักดันและให้กำลังใจอยู่ อยู่ตลอดเวลาในทุกๆวันครับ ก็ประทับใจมากครับผม ประโยชน์ที่ตัวกับผมเอง ได้รับจาก การเรียนที่ผ่านมาคือ ทำให้ตัวเองเป็นคนใจเย็นลง มีความมีความมีความนิ่ง สงบ แล้วก็ใช้สติในการ ปฏิบัติงานในในบางบางเรื่องทั้งเรื่องส่วนตัวด้วยครับ อีกอีกข้อหนึ่งก็คือหนึ่งมีเราสร้างวินัยให้กับตัวเรา ไปไปในตัวได้ด้วยถือถือว่ามีประโยชน์มากครับผม โดยส่วนตัวแล้วอยากให้ทุกๆคนที่ยังไม่มีโอกาส ได้รับรู้ได้สัมผัส เข้ามา เข้ามาเรียน เข้ามารับรู้ เหมือนตัวกับผมเองที่ได้มีโอกาส ได้เข้ามาศึกษา ในหลักสูตร วิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์นี้ครับผม ขอบคุณครับ